สวัสดี ทุกคนที่ติดตาม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดหน้าม้ากันนะ เปลี่ยนทรงมั่ง เพราะว่าจะจะเริ่มมี รอยนิดๆ <laughs> เราก็ต้องปิดหน้าผากไว้กันเขาเรียก หน้าม้า อะไรนะ ไม่ให้เปิดหน้าผากนะ รับทรัพย์ ตัดหน้าม้ารับทรัพย์ก่อนเดี๋ยวเราก็จะหนีบก่อนนะ เราจะหนีบตรงก่อน หนีบกันก่อนนะคะ ดูนะง่ายๆนะ ตัดกันเองก็ได้อยู่กับบ้านนะ จะสอนให้ทีตัดกันเองนะฮะ นั่นเสร็จแล้วก็ ตรงตรงนี้เราก็ หนีบหน่อยเพื่อเซ็กซี่เพราะผมเราหยิกอยู่แล้วให้มันเรียบๆนะ นี่ก็ไม่ต้องเยอะนิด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  เพราะเดี๋ยวมันจะนั่นเกิน แล้วก็เราก็รีบตรงปลาย รีบตรงปลายนะให้ให้ผมเราหยิกอ่ะมันดูไม่สั้นเกินวันนี้ก็เบื่อไม่อยากหนีบเอาแค่ปลายๆพอ อันนี้ดูข้างหลังนะคะมันก็ไม่สั้น มันก็ดูแบบว่า หยิกขึ้นคลื่นนะคะ อันนี้เราก็จะมาสอนตัดหน้าม้ากันแบบง่ายๆอยู่กับบ้านนะ หวีมาเลย หวีมันนะคะ อันนี้ผมจะเยอะเกินเดี๋ยวจะหัวล้าน สอนตัดหน้าม้าแล้วก็คือ เราจะนี่เลยเฉียงค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดแบบเฉียงค่ะ จับกรรไกรอย่างนี้นะตัดเองอะหน้ากระจกนะคะทุกคน มันก็หน้ากล้องก็ได้แล้วเราก็ทำนี้ เห็นไหมคะเดี๋ยวเราดูนี่กัน เห็นไหมคะมันจะสวยพอดีแล้วเกิดว่าถ้าเราเกิดเราเบื่อก็ เอาไปข้างนิดเอาม้าป้ายข้างนิด ปิดโง่เฮงอะไม่ให้เปิดเกินเดี๋ยวเงินไหลหมดนะคะ ตรงปลายเราก็เอาปล่อยตรง นี่ก็เป็นได้อะได้อีกทรงนะคะอันนี้ข้างหน้าเราก็ คล้ายๆหน่อย ข้างหลังเราก็โอเคนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราไม่หนีบ ถ้าเราไม่หนีบปลายมันจะสั้นเกิน มันจะดีดนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าม้าของเรานะคะ เนี่ยหน้าม้าง่ายๆไม่ต้องเอามาเยอะ อืมเห็นปะอันนี้ทำเป็นหน้าม้าก็ได้ ถ้าหน้าม้ากลัวหน้าเราสั้นเกินแล้วก็ป้ายข้างนะทำได้หลายทรงหรือจะเป็นทรงเสยก็ได้นะคะเห็นไหมคะ ได้ทุกทรงเนอะแม่บ้านอยู่กับบ้าน ตัดกันเองก็ได้ไม่ต้องไปหาช่างคือเนี่ย หวีให้ตรงอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับเช้านี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเปลี่ยนทรงทุกวันเลยค่ะช่าง วันไหนเบื่อก็หนีบวันไหน ขี้เกียจก็ปล่อยหยิกค่ะ อืมเราก็สระอย่างที่ว่าเราบีบๆเนาะ บ๊ายบาย